สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LabzSlotz นะครับผม พบกับผมเป็นประจำทุกวันเลยกับ Time LabzSlotz แล้วก็วันนี้มาอยู่กับวิถีกิเลน Way of the Qilin ยังไงก็ฝากติดตามช่อง LabzSlotz ไว้อีกช่องหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบปั่นสล็อตก็ร่วมพูดคุยเจรจาอะไรกันได้ตามสะดวกเลยใต้คอมเมนต์นี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยวันนี้เป็นไงกันบ้าง สองร้อยแปดสิบเก้า บาทก็ออกสตาร์ทกันที่ทุนประมาณนี้นะในช่วงนี้ bet เริ่มต้นก็เป็นที่ bet สามเพื่อนๆวันนี้อยู่กับ Formation ห้าสาม ก็จะใช้ bet หลักที่ bet สาม แล้วก็ bet รองเป็น bet ห้านะ ก็ยังไม่ได้ใช้อ่าสาม step เท่าไหร่ช่วงนี้รู้สึกสะดวกปั่นที่สอง step มากกว่านะเพื่อนๆก็หมุนรอบกันเร็วๆอ่ะ บางครั้งก็รู้สึกว่า bet ใหญ่นี่ก็ไม่มาเหมือนกันก็ขอลดเหลือสักสอง step พอ หมายถึง bet ลักไก่ผมอะนะ เออ แต่มาทีก็คุ้มแหละ แต่นี่ก็เพิ่มโอกาส โอ้โห ดอกนี้มันเต็มหน้าเลย แล้วมามีอีกด้วย มีอีก โอ้โห แล้วลุ้น scatter ตัวที่สี่ ปั๊บ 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 มา เอ้า ยังได้ลุ้นอีก ต้องแจกก็แหละ ช่องโหว่ขนาดนี้ เออ โอ้โห ขอ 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 เอา ยัง สุดท้ายแล้ว มัน มันตึงสุดแล้วเนี่ย โอ้โห ยังมีอีก เฮ้ย ทำไม อยากให้ได้ อยากให้เข้าจริงๆ โอ้โห สุดท้ายก็บอกว่า กูไม่ให้มึงหรอก ว่าให้มึงเสียวเล่น โอ้โห ไปไม่ถูกเลยผม แม่ก็นึกว่าจะให้กันตั้งแต่ต้นเกมเนาะ แหม ให้ให้มาซะเลยก็ได้พันก็เพ่นแล้วเนี่ย อือหือ ก็อย่างว่าเพื่อนก็ อ่า มันก็ไม่ง่ายเนาะ ก็ต้องลุ้นลุ้นกันไปแล้วแต่ดวงใครดวงมันเพื่อน เอาละ ก็หมุนวนไปนะฮะ ที่เบ็ดสามเบ็ดห้า กิเลนไม่มีตัวคูณนะเพื่อน ก็ combo ก็ combo เปล่าไปเลย แต่ว่าโอกาสที่มันจ่ายเนี่ย มันจะจ่ายต่อเนื่องกว่า เนี่ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเงี้ยนะ แต่มันก็จะได้แค่แบบ สิบกว่าบาท อะไรเงี้ย ไปเรื่อย คือ มันจะ มันจะได้น้อย แต่มันจะได้ตลอด แต่วันวันไม่ได้ก็มีนะ เพื่อนก็ต้องเข้าใจมันด้วย ไอ้พวกนี้มันก็ดูดเราเก่งแหละ แต่ไม่เป็นไรขอให้มันติด โอ้โห สิบมาดอกนี้ก็ชื่นใจหน่อย ได้สามสิบสี่สิบนี่ปั่นต่อได้อีกหลายทีนะ เออ เพราะอย่างว่าทุนผมมาที่หลักหลักร้อยเนาะ แล้วก็หลักร้อยต้นๆด้วย ก็เบ็ดเท่านี้ก็น่าจะสมเหตุสมผลแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าเบ็ดใหญ่กว่านี้ก็หมดเร็ว แต่ถ้าใครชอบวัดใจก็ได้เลยนะ เบ็ดห้าเบ็ดสิบจัดไปเลย แต่ความสนุกเพื่อนๆก็อาจจะสั้นหน่อย แต่ แต่บางวันก็อาจจะสนุกเยอะหน่อย <laughs> แล้วแต่ชอบอะครับผม ไป เบ็ดห้า เอ้ย ขอให้มันคลิกมาเนี่ยนะก็ได้หมุนฟรีผมก็โอเคแล้ว เพราะ เพราะใจจริงยังไงเราทุกคนก็ โอ้โห วายมาเพียบขนาดนี้ จัดไป แปดสิบเอ็ด บาท ยังมีต่อ แต่อย่างว่าด้วยความที่มันไม่ตัวคูณนะเพื่อนๆ มันก็จะอารมณ์นี้ อืม มี โอ้โห ทองนั่นไง หยุดไปนานนึกก็ไม่มีตัวต่อ มาแล้วนะ ลุ้นแล้วนะ ดอกนี้นะ อืม ก็ยังเงียบปุ๊บ โอ้โห แวะ บอกว่าก้อน ได้เมื่อกี้ได้รางวัลก้อนโต แวะบอกก่อน <laughs> ตกใจนึกว่าสามตัวเข้าได้ยังไง เออ เอาละ ได้จังเหมือน เหมือนได้เยอะได้ห้าบาท อะไรวะ ช็อตเยอะๆเขาก็มีอยู่ ต้องใจเย็นๆเพื่อน ตอนนี้กำไรอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะ เอ๊บ เอ๊บ เอ้า ไอ้เหี้ยทีนี้มาว่ะ โอ้โห บทจะมาเขาก็มา เราเนี่ยมันไม่ต้องลุ้นเยอะ คูณสอง โอ้ เป็นคูณหนึ่งซะเยอะอะ คูณหนึ่งซะเยอะมันก็แบบ แหม ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้อเนาะ เอาสปินมา แต่ตอน ตอนเข้า free spin เนี่ย เขาจะเก็บคูณให้เรานะ เก็บ combo คูณให้เรา ซึ่ง combo มันก็ไปไกลไปนะ บวกทีละสามอ่ะ ถ้าคลิก คลิกหนึ่งกับสาม คลิกหนึ่งกับสาม อย่างเงี้ย แล้วนึก นึกสภาพเพื่อนๆ ถ้ามัน combo รัวๆ แม่งไปถึงคูณสามสิบ คูณสี่สิบเงี้ย โอ้โห ได้มาสิบก็สี่ร้อยอะเพื่อน เอา อย่างยังได้มาฟรีหนึ่งหนึ่งสปิน เอาละนุ่มละ ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบหกอ้าได้มาฟรีอีกหนึ่ง ไอช็อตได้ฟรีนี่โคตรเจ๋ง แต่ไม่ใช่ไม่จ่ายเลยนะ ต้อง combo ด้วย มาให้กูฟรีอย่างเดียวแล้วก็ลูดไม่ได้นะ เอา เฮ้ย อย่าอย่าเว้นนาน โอ้โห นี่ชดเชย ชดเชย ชดเชยมาให้สองดอก เฮ้ย โอ้โห แต่ชดเชยแล้วก็ ช่วยจ่ายด้วยเพื่อน เย็ดเป็ด โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย นี่จะทำร้ายกันถึงดอกสุดท้ายใช่ไหม เออ ให้ได้บ้าง ให้ได้บ้าง ร้อยหนึ่ง โอเค อือหือ เนี่ย เนี่ย ต้องให้ ต้องให้ลุ้น ต้องให้แบบ ต้องให้เคี่ยวเข็นระกำลำใจตลอด มาอยู่ที่หกร้อยนะ โอเค อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน formation นิดนึง เอาเป็นสามห้าแล้วกัน ขยับขยับไปเล่น bet หลัก bet ห้า ทุนมาแล้วนี่ ยังไงผมก็ปั่นเต็มที่ก็เท่าทุน ไปไปรัว bet ห้าดีกว่า เผื่อฟุกเผื่อฟุก เออ เอาแล้วได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้ว แล้วช่องว่างเยอะด้วย พัว พัว มันมันเก่งนานเหลือเกินนะ เฮ้ย เอ๊บ โอ้ยโอ้โห อะไรวะ โอ้โห นึกว่า นึกว่าใช่แล้วนะ เตรียมเฮนะ เมื่อกี้นะ โอ้โห อืม ต้องไปต่อครับเพื่อน มันก็แค่หลอกดาว อืม เอ๋มา ยาวๆอย่างนี้ โอ้โห ถ้าใครไปคอมโบนะรัวเลยอ่าแล้วให้รู้ดีละให้รู้ดีละ ไหนก็ทำแกล้งทำเฉยๆ นั่นไง โอ้โห มาจริงด้วย โอ้โหเฮ้ยเอ้า แม่ นี่ไอไอไอดอกนี้ของตาเมื่อกี้ปะเนี่ย ถ้าจะให้ดีมึงช่วยมาแยกกันด้วย แหม ทีนี้ก็มาซะห้าตัว แต่ก็คูณยังน้อยอะเพื่อน ถ้ามาคูณสามคูณสองคูณสามเนี่ย โอ้โห มัน ก็ไม่เป็นไร เข้าเนี่ยก็ดีกว่าไม่เข้า เพราะบางบางครั้งก็หมุนไม่เจอเลยเหมือนกัน เก็บคูณไม่เยอะเก็บคูณไม่เยอะก่อน เดี๋ยวเพิ่งรูดครับ เก็บคูณไป เก็บคูณไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่คูณก็เอาหมุนฟรีมาก่อน อย่าทำร้ายกันแบบนี้เออ ไป อืม เฮ้ย อ่าโอ้ย มา ตานี้มันได้คูณสองแล้วมันก็จะอารมณ์นี้แหละ เอ๊บ อืม สุดท้าย ท้ายแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรวะ สิบห้าบาท ไอ้ห่า โอ้โห ตายแล้วเพื่อน แม่งไม่ไหวแล้ววะ พอก่อนแล้ววันนี้โหถือว่าแจกแล้วแม่งไม่ได้ว่ะยังไงฝากติดตามช่อง LabzSlotz ด้วยเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวขอแก้ตัว qilin คลิปหน้าแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับผม